สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับ เช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับกับการตกปลาหมายธรรมชาติ ด้วยคันชิงหลิวนะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งครับ ก็มาถึงที่หมาย ก็ห่างหายไปหลายสัปดาห์เหมือนกันครับสำหรับหมายนี้ หมายนี้ เป็นอ่างเก็บน้ำ ก็ไม่ค่อยกว้างใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ แถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิล ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยครับ วันนี้ปลานิลจะเข้าหรือเปล่านะครับ น้ำ ลดลงนิดหน่อย สำหรับสภาพหมายวันนี้น้ำค่อนข้างจะนิ่งครับ ยังไงมาลุ้นกันครับ วันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ปลานวลจันทร์ปลายี่สกก็มีนะครับแต่ยังไม่เคยเจอครับแถวนี้ เดี๋ยวยังไงไปลุ้นกันครับ สำหรับบรรยากาศครับวันนี้น้ำค่อนข้างนิ่งเลยครับ เป็นอ่างเก็บน้ำก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ช่วงก่อนก็มีน้าๆนักตกปลามาบ้างแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีใครมาแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันดูครับ สำหรับหมายนี้ สำหรับหมายนี้น้ำก็ระดับ ค่อนข้างจะลึกนะครับ ประมาณเกือบสองเมตร ก็จะตกกันแบบไม้ตายครับวันนี้ เช็คระดับน้ำกันนิดนึงครับ ทุ่นมีขยับเบาๆครับ ยังเงียบอยู่นะครับ เก้าโมง เตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อย มาถึงแปดโมงครึ่ง เตรียมอุปกรณ์สิบห้านาที เอาเหยื่อไปนิดนึง ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่า ผ่านไปประมาณสิบนาที ยังนิ่งเงียบอยู่นะครับตอนนี้ วันนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนิดหน่อย ไม่ถึงกับเย็นมาก แต่สองวันก่อนนี่โอ้โห อากาศ ค่อนข้างจะเย็นเลย อยู่ในระดับ สิบสี่ องศา สำหรับวันนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศาครับ อาการทุ่นนิ่งสนิทเลย มีขยับเบาๆนิดหน่อย จมไปไหน โอ้โห ไม่จม ตาฝาดไปหรือเปล่า ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะตาฝาด อื้อหือ ค่อยๆจมลงไปแต่วัดไม่ติดครับ เอ้า เกี่ยวท้องมาเลย นิ่งๆ ปลานิลน้อยครับ ปลานิลน้อยครับ น้อยเกินไป ตอกแต่ไม่จม โดนตรงไหนครับ โอ้โห โอ้โห โดนแล้ว โอ้โห มาแล้ว ปลานิล มาแล้วครับนั่นนะปลานิลไซส์สวยเลย โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด ไซส์สวยเลยครับ กินเบามาก กินเบามากเลย กินแค่ขยับ กินแค่ขยับครับนะนะกินเบามากเลย กินเบามาก ตอกนิดเดียวเอง ยกขึ้นขนาดนี้เลยถอนครับถอน นิน ถอนครับถอนยกขึ้นมานิดนึง ปลานิลไซส์เล็กครับ โอ้โหเจ้างู อ้าว จมยังไม่จมอีกเอ้าจมลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมา โอ้กินเบาๆ กินเบาๆ โอ้โห กินเบาๆครับกินเบาๆ กินเบามากเลย กินขยับนิดเดียว โอ้ ปลาแก้มช้ำครับ ปลาแก้มช้ำครับ ปลาแก้มช้ำอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วครับ ได้ปลานิลสามตัวแก้มช้ำสองตัว ปลานิลก็ไซส์สวยอยู่ครับ น่าจะได้ทอด มีไซส์ทอดอยู่หนึ่งตัว ไซส์ฝ่ามือครับ นอกนั้นก็เป็นตัวเล็กไซส์สามนิ้ว สองนิ้วสามนิ้ว คาดว่าวันนี้คงได้ปล่อยกันอีกแล้วครับ กลับไปก็ไม่พอกิน แก้มช้ำอีกแล้ว ทุ่นตอกเบาๆ ไม่ยอมจมไม่ยอมถอน ปลานิลไปไหนหมดแล้ว บ่ายโมงแล้ว อาหารก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ปลาไม่เข้าแล้ววันนี้ มีปลานิลอีกหรือเปล่าเนาะ ตอกระยกครับ อะไรเอ่ย ตอกครับ น้ำก็เป็นริ้วคลื่นเล็กน้อยดูก็ไม่ออก โดนแล้ว โอ้โห หลุด โอ้โห มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันครับ แต่หลุด ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องเก็บของกลับบ้านก่อนแล้วครับ ปลาไม่เข้าแล้วครับ สำหรับผลงานวันนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาแก้มช้ำครับ มีปลานิล ปลานิลไซส์สวยหนึ่งตัว นอกนั้นก็จะเป็นปลาเล็กครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าครับ หมายธรรมชาติอากาศช่วงเย็นๆนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อครับ เดี๋ยวก็คงเก็บของ เตรียมตัวกลับบ้านกันครับ ท้ายนี้ครับด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะ ผู้เข้าชมทุกท่าน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสช่วงนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ออกบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านครับ เว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดตามชม คลิปตกปลาหมายธรรมชาติในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีครับจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด